วันนี้เรามาทำข้าวคลุกน้ำพริก แหนมกัน ก็จะมีข้าว มีน้ำพริก มีแหนม มีไข่ มีสาหร่าย มาลองทำกัน ข้าว น้ำพริก น้ำพริกอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย แหนม แหนมอะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะ ดู มีที่แกะ ใส่เลย นี่ อันนี้ จุ้ม เสร็จแล้วคน ข้าวแน่นเต็มถ้วยไปหน่อย อืม หอมมาก มีไข่ต้มด้วย ใส่ไข่ต้มกัน อุ๊ย <laughs> ไม่หล่น ไม่หล่น ยังอยู่ ยังอยู่ ลองชิมกัน นี่ ไข่แดงๆ อืม อร่อยเลยอ่ะ ได้อยู่ ข้าวร้อนๆกับน้ำพริก แหนม ไข่ต้ม อืม ได้ได้ได้ ถ้ามีถั่วลิสงนะ เป็นข้าวยำเลย เยี่ยม หรือเรามาลองห่อสาหร่าย เผ็ด สาหร่าย ข้าวกับแหนม จุกจุก ไข่แดงด้วย ไข่ต้ม ไข่ต้ม เนื้อ โอ้โคกโคกโคก อืม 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 อร่อย สาหร่ายมา แหนมลง ไข่แดง ไข่ขาว อีกหน่อย ข้าวอีกหน่อย พอ วิ ใหญ่ไป ใหญ่ไป อืม อร่อย เพื่อนๆต้องไปลอง อืม แค่นี้ก่อน ไปลองนะ บ๊ายบาย